สมัยยามเดี๋ยวในเป็นยามดียามถอดยามแมดเป็นวันดีวันถอดวันแมดเป็นวันเหี่ยววันหลงวันหลงวันหาง เป็นวันสตั้งมือแมดมาช่วยจอดทอดถึงเฮาอาสาตกะเออแทงวันหนึ่งก็เพราะว่าเออเฮาจะวุ่นจุ่มได้จ้าหอดแถวมาเมืองเออเวียงคำนำลันแทงในคาตะแบพระเป็นเจ้าจังย้อนนักฟัง เออไหวสาพระเมตตาลาเมตสังฆเมตเจ้าสาวเจ้ากูเจ้ากูป้าผู้มีปิญญาผู้ผู้ทองดิกทองธรรมพระเป็นเจ้ากูเจ้ากูป้าอันเป็นที่นับถือเอาเจ้าค่ะเจ้าสาวหลงเก้าวันก็เมืองเก้าจองหลงจองกลางเมืองเขาในเป็นเงาเออข้าตะไปย้อนต้องปั่นอย่าน้ำน้ำในตักมาปั่นอวตากาถาธรรมเทศนาปังป้อยธรรมะสวนำปัจจนหนอในหนึ่งฉะนั้นย้อนเมตตาธรรมะตลาต่างเนื้อโหปอกไม่ออกจากตะกาเออหนุ่มหายใจยิงเต็ม เออปู่เต็มนายเต็มบาเต็มหม่อนเต็มหนอนลกก้นหลงตั้งเสียงกูไม่เมียวกูป่าสามว่า บลองตองสูงว่าเป็นน้องเขตเป็นน้องมันเป็นน้องใต้กูคือคือกูไม่เมียวอันมาพร้อมเป้งเสียงปากกันแล้วอ่อนกันเออยกยองห้องหาม เออการศาสนาพระเป็นเจ้ามาการปริยัติศาสนาปฏิปัติเอ่อปฏิปฏิศาสนาปฏิเวทาศาสนาในเมืองเวียงคำนำลานในเพ่งเขาเจ้าแต่มาหันในก็เออเป็นอันหุ่มจมจอมสาธุอนุโมทนาเออป้อตันเออเฮาใครมาว่าเมื่อชื่นน่ะผมนกเก้านั่นน่ะพระเป็นเจ้ามาก็ยังไหวตอนฮับพระเป็นเจ้าเมื่อก็ยังไหวตอนฮับ อันไหนแต่วุ้นจุ่มมาเมื่อว่าเมื่อชื่นนี่ก็อ่อนกันหุ่มกันจมฮับตอนตั้งยิงตั้งใจเออเผาก็ป้อมเหิมอ้วนเหอป้อไหลไข่ป้อย่อยกันว่าอย่าไว้เจ้ากู้โสกู้เจ้ากู้เมียวน้ำกัดน้ำเย็นหลูตัน เออโคหมอกยาหอมกูเจ้ากูเมียวโคของหลูตันป้อมเสียหลายมีเขาก็ป้อมนากินมีเงินก็ป้อมนาใจเอามาไหวหลูไหวตัน เออกำสู้ศาสนาพระเป็นเจ้ามาหลูมาตันตีเออพระราตลาสังขายตนะเกี่ยวแมทสัมปามาหลูมาตันกติเฮาเจ้าสินธรรมจุ่มในกองเฮาก็สาธุอนุโมทนาจอมเตเตเอาฉะนั้นเขาจะวนจุ่มในก็จุ่มจุ่มเซ่อเซ่อปิติเนี่ยสักจอมพ่อแม่สัตกะทั้งเสียงก็มีสังมาปักมาตอนโคเกียวโคเสียงแต่ว่าเอา เออแคบ คอเอาสังทูนหางสังเอาดักไฟกูเจอก็ไม่มาปั่นกับมันมีเนาะมีก่อนนึกเอ็ดนึกว่าดาวแจกปัญจเป็นเจ้าเป็นได้เสียงกว่าเอ๊นั่นมันพอขลาช้างอันนั้นแต่เออเอาน้ำทำคำสั่งคำสอนมาแม่ตากุลุนาเลยมาปล่อยปอนปันมาแม่ตาปันเอาน้ำดินเสียงดินทำเออน้ำกัดน้ำเย็นนั่นมันซ้ำสาแลนเอาซ่อนหล่อมาหัวใจอ่อนพวกไม่ออกเสียตะเก่าเขากูก็คนกูเจ้ากูป้าได้เป็นคนนี้คนแมดนั่งดีนั่งแมดได้เป็นใจอาสานีเป็นยิ่งอาสานีนั่งเออได้ เออออกเออม้วนพ้นหลอดคอกสังขาราคือขี่ยาเหนียวลองเออเพพยาจาติจาราเพียติมรณะทุกข้าออข้าน้ำสิเมให้ได้แวลองตั้งทุกข้าขันจะสังแลตั้งเสียงการเดือดเดือดไม่ไม่ห้องห้องไงเกิดเกิดตายตาย ท่องท่องเที่ยวเที่ยวที่เราเป็นไปเหี่ยวสังเคียงเฮาหาสาตกาเนี่ยเหลือเสนำทำคำสอนพระเป็นเจ้ามีสังแทงอติกัดเย็นช้ำสาเหลือทำคำสั่งคำสอนพระเป็นเจ้าก็มีสังแทงอันเตแม่เหลือทำคำสั่งคำสอนพระเป็นเจ้าก็มีสังแทงเจ้านาน้อยสาตกาตั้งเสียงตั้งลงตั้งหลายกู้สู่นาบุญเฮานี่ใหญ่นะยะแม้แต่ยะเฮาได้เกิดมอบมายาศาสนาพระเป็นเจ้าเฮาเออปกตั้งไว้ศาสนาเฮงปีเมืองเถอก็อย่าไปมีเจอเมือกเจอเรื่องเนาะอ่อนกันเว่งแวกันบาปกันเมือกป่าป่านกองมูอากุศลตั้งเสียงกายตุจะเลิกว่าจิตตุจะเลิกมโนตุจะเลิกลองเมือกลำหลังอำจังอำแจดอาแปดแสนเมียว อันเดอ่อนเฮาปั่นกับตกมองอะไรอวิจีมองอะไรอันเดอ่อนเฮาปั่นกับเป็นปิกตูปิกตาอสุรเกีย อันที่ปั่นกับเป็นสัตว์ลิสารนี่ก็อย่าไปเลยเฮ็ดอย่าไปสร้างเอออย่าไปเฮ็ดการอันดีงามจะให้ใจแก้มอันดีงามเนี่ยปล่อยวางแค่ไว้กำก่อนแล้วเมื่อนามานี่เขาที่ข้าเจอจุจ้าเฮ็ดการตั้งดีมขี้ขั้นกันปุญญากิริยาตลาสิเปิงเกาหลูเฮ็ดหลูสร้างอุจจาสุตกองเจ็ดป้าเกาหลูเฮ็ดหลูสร้างหลูหางหลูปองเออศรัทธาทานังหรือมีศรัทธายุ่มย้ำกติพระตลาสังขายตนาเกียวแม่สัมปาศาสมาปอแม่ยุ่มย้ำกามแต่ผู้โสแต่อาเมียวเป็นพุทธภาษามันเหมือนภาษาต่างเจ้าต่างเมียวเหมือนภาษาเออคิริยันเขาเจ้าก็ดีเหมือนเจ้งเยซูเขาเหมือนเจ้งแก่ภาษีเขาเจ้านั่นอันเปิ้นไว้เปิ้นสาเนี่ยเปิ้นย้อนเอาหลายๆก้อยเนาะเปิ้นไว้เปิ้นย้อนเอาก้อยกาศาสนาต่อพระเป็นเจ้าเนี่ยกายะกุศลวจีกุศลมโนกุศลเนี่ยเออสพก็ว่าอธิษฐานเจ้าก็จับเจ้าก็ป้าเจ้าก็มีตัวก็ซ้ำจังกำจอมปฏิบัติจอมเนี่ยเออจังกำจอมเฮยหูได้หันจอมเฮ็ดเต้ก็หันเต้จังกำเต้ก็หันเต้ตลาพระต่อเป็นเจ้าเจ้าเอหิปาจิก็มาเลยคำสั่งคำสอนกับพระเป็นเจ้าเนี่ยพอพอจังพอกำจอมน้ำกัดน้ำเย็นน้ำซ้ำสาเนี่ยน้ำเออหวานน้ำเต็มเหลือเสียตลาเนี่ยพระมาแก้งมากำเจ้าเออตัวแหละในก็ติในเออการเห็นซ้ำสาติปัญหาโจต่อนาตันตาปฏิเวทาศาสนาเนี่ยพอเขาได้แก้งในกำศีลกำธรรมเออต่างเมี่ยมทวาสังเตอเขาแก้งกำศีลหาในก็ละศีลหาคอเขาเบิ่งแววเปิ้นเอาอาสักเปิ้นขาดพุทธขาดเออปาดตายเขาเม็ดเส เบิ่งแวกันลักกันเลือดเปิ้นกันเออกดกันเลี้ยวเปิ้นเสในห้องเฮ็ดเออเบิ่งแวกันเออย่านาหอต่อเอิ้นเปิ้นเก้าลูกผูกเมเปิ้นเสในห้องเม็ดเสเบิ่งแวกันสู้กันลายกันเป็ดกันแดนห้องเม็ดเสเนี่ยเขาก็ช้ำสากะเฮือนนึงเขาก็เลือดไม่หอเฮือนเขาก็อ้นม้อมเออเออก็พอเขาถ่อมกามพระเป็นเจ้าเขาก็มีตั้งเหลือตั้งไหมเขาเบิ่งแวกันกินเหล้าหม้อยาเออกินยาหย่องยาเมาจะไหนเนี่ยก็เออเขาก็มีตั้งเหลือตั้งไหมกูเมื่อกูวันเนี่ยเขาก็เป็นคนหย่องคนเมาอยู่เยาเมาลูกเขาลูกเมาเมียเมาโคของเขาเมารถเมากาเหม่อเขาเมาเออเฮินแตกบุดแตกมาจะไหนก็เขาเมาเซ็งๆน่ะเออถ้ามากินยาหย่องยาเมากินเหล้ากินยายาผินยาป้างเนี่ยเออเขาแค่ได้รับสิ่งนั้นเลยรับสิ่งเพราะตันอีกกุกอยู่ในดินน่ะอยู่สองทับสามทับนั่นน่ะเมื่อเหมือนจึงเมื่อว่าเออเขาอันกันเมื่อที่เมืองกึ่งเหมยต่อจัดเออเหมยต่อทัดจัดทัดแม่นเมืองกึ่งเขาจำป้นกับตีทัดเออขุนสำล้อนักโอเปี่ยมเขานั่นที่ลูกคุมไปเหี่ยวเขานั่นเขากับเปียวมาเนี่ยหันกับ หันเป็นโคตรอีกกุกอยู่ในลิ้นอ๋อเนาะตัวละสัตวานเปิ้นนั่นน่ะรับสิ่งเลยรับสิ่งในเพราะแต่นี่กุกอยู่ในลิ้นในเออพระก็หมูจักตลาก็หมูจักสังขาก็หมูจักกุ้งปัวมีก็เออกุ้งแม่มีก็เออกุ้งน้ำมีก็เออกุ้งไผ่มีก็เออกุ้งสาสมามีก็เออก็หมูจักไม่เป็นคนซุ่มจัดซุ่มผาว่า ซุ่มจัดซุ่มปันหลายๆกินเขาซุ่มเขากินพักซุ่มพักเกิดมานักนางดินนางดินเมืองก็เออเกิดมาก็เออ เหมือนว่านั่นน่ะเกิดมาก็มีเปิ้นเสียหลายเปิ้นข่อยเปิ้นอ้ามตายกว่าก็มีเปิ้นเสียหลายนั่นน่ะเอออันนี้ก็เป็นเจ้านายาวเป็นคนติ่มหัวเจ้ากลุ่มเจ้ามุนพระเป็นเจ้านี่ก็เป็นคนรับสิ่งเป็นยาวอย่าไปเฮ็ดกว่ารับสิ่งมารับสิ่งเมื่ออย่าไปเฮ็ดเออหมังก็หมังก็เนี่ยรับสิ่งมารับสิ่งเมื่อก็มีหมังก็เนี่ยรับสิ่งมาเลี้ยงเมื่อก็มีหมังก็เลี้ยงมาเลี้ยงเมื่อก็มีหมังก็เลี้ยงมาซ้ำรับสิ่งเมื่อก็มีนี่มีหลายเจ้าหลายเมียวเนาะฉะนั้นสัตว์ว่าทั้งเสียงคนทั้งเสียงมันเหมือนกันนิ้วมือเกิดมากันเดียวกันก่อนเปลี่ยนกันเนี่ยเอออันใดก็มีอาโจเหมือนกันเออบาปกู้โสเผากู้โสมันบุญเผากรรมบุญเธอขำกรรมเธอเป็นเออวนเผาเฮ็ดก็มันไดไผใครก็มันยาเผากาก็มันแผวเออเจอพันเมืองคนก็มีเจอพันเมืองผีก็มีเจอพันนิพพานก็มีไผเฮ็ดอะไรก็ได้ได้อันนั้นไผเฮ็ดอะไรก็ได้ยาอันนั้นเนาะฉะนั้นอายุเขาก็เต็มปากอาชาเขาก็เต็มเฮงปีเขาติเป็นผีไตเนาเขาลิ้นวันเดิมหมูกองก้อมมันวันตายหมูข้าเจอโจจ้าเมื่อมันมีข้าวมีหวังมันมีวังกลางมันในเมื่อโหมไปแบบโอ้ไปแต่พานาไปแปดหมอนแต่หมอนเธอนั่นน้ำตาขี้น้ำตาพันน้ำตาโขมายังไปเออจิ้มตกเป็นลิ้นเป็นลิ้นจิ้มตกเธอไหนเอออะไรข้าเจอเจอจ้าเออยกดินยกมือเขาเอ็นแหงเขามีข้าเจอเหตุการณ์ทางนี้ก็มูกุศลกุศลน้ำมันคำอย่าไปมีตั้งแหนงเจออย่าไปมีตั้งไม่เจอเนาะเออเมื่อเขายังไปรับตาลืมเมืองเออกว่าในลาลูกลามีเงินคำคู่ของตั้งเสียงเขาก่อมอาโกไหลอาทาไหลวันหนึ่งเจ้าเจ้าเป็นดาวพังในคุมเหรียญยาวเป็นชาเทกับเป้มีเงินมีคำเป็นคนตกคนผ่านกับเป้เออมีเงินมีคำเป็นเออชาเทเป็นคนออกคำก็ย่ามันพ้นไหลฉะนั้นเขาก็ตึกชนเมตตากรุณากันในหนึ่งเนี่ยอาขิงอากากะลามันก็พอมี เออเขาก็มาเมตตาปกันในกันในที่ใครในชักเสเออจัตกาพระเป็นเจ้าเขาอ่ะเจ้าเออเจ้าอย่านอเขาเจ้าข้าในต้องปั่นนะเออคืออะไรใครในป่านนี้รู้เขากัดตีเหมยต่อมงเมืองกึ่งในเขาอ่อนกันก่อก็มูซีใจหาเหงน่ะเออมันเจ้าใครหูเสือกปืนก็มูซีใจเนี่ยมันออกที่ละมาเนี่ยหวังเจ้าใครหูเนี่ยใครเจ้ามันจุ่มใครในป่านนี้หนึ่งเขาก็หูแต้มหูแต้มว่าหูตันตันยายาไว้เนาะเขาก็ที่ใครในป่านนี้หนึ่งว่า เอออันกองมูไซเนี่ยเพราะเป็นปีใหม่ช่างจันมาเนี่ยเขาได้หลู่ได้ต้านก็ดียุ่มดีกินหวานหน้าเนี่ยเขามาต้านกำศาสนาพระเป็นเจ้าได้หลู่ได้ใต้จิตติทัศน์ใช้ในก็กุศลมันแมดอยู่อ่ะเออเขาหันลูกหันเฮ็ดเรียนจำตาจำตังจำตาน้ำตาหนองในก็ดีกับยากกับเก้าของกับวันแน่เออดีกับอันสมุกทุกข้ามดีกับเหยียบกับยำกูเลยอาเปียนก่อนนะเออป้อมโหมหันได้กับเหยียบจะได้เป็นหินเป็นไส้ก่อนเป็นสังพอตั้งใจเลยป้ามาตานี่ก็เออถ้าว่ากับยากกองมูหลงกองมูไส้ก็อย่างยังในอาเปียนกับต้องมองอะไรเนี่ยสุว่าเออถ้าว่ากับยากกับจุงกองมูหลงอ่ะเออติดถาดนักโอเปียมในก็เป็นพวกกับจงอ่ะเมื่อชื่นนั่นเขาก็เป็นเจ้าตาหน้าแล้วเงินออกข้ามอาไปเจ้าสาวเขาเออเมื่อลุมลาแทงนั่นก็เหมือนกันอ่ะ เช่นนั้นเนาะเหมือนว่านั่นน่ะเออเจ้าวนจุ่มในก็คู่ตีเราหันตีละหนึ่งอิดหนึ่งออดหนึ่งปิดหนึ่งปอดก็ลาดเนี่ยปันฮอเนี่ยปันเออเนี่ยตูบเนี่ยลาดเออก็หิมอุบหิมลาดหิมเทศนาก็พอมาละหน้ามันขับไรใครเขามาติ๊กติ๊กอ่ะเขาติดตายเมื่อไรความจำหัวไรเทศนาป้าเมตตาป่ากระตัวมีเออกระโจย่ำไปตั้งตายมีตัวมีเจอเนี่ยเนาะเออเมื่อยามนั้นว่ะมันมีสองคืนเนาะอันเออศักดิ์ศรีมีไว้เออเมื่อกาปันพระราดอกเป็นเจ้าเป็นหนอลองว่ะเป็นคนทุกคนพันเก่าเนาะอยู่กันที่ในเมืองหลาลาอยู่ในเมืองปาราณสีเนี่ยตั้งลูกอ่อนตั้งเสียงเนี่ยนะตั้งจุ่มจังตั้งเจอนั่นกว่าเออเมียวหนอลองมังกองเนี่ยเป็นลูกอ่อนก็เปิ้นตั้งแม่เป็นก้นหลงก็เปิ้นตั้งแม่แต่อ่อนกันกะเฮ็ดป้อยที่ผังน้ำในโลกพ่อปีใหม่สังจันมาเนี่ยก็อ่อนกะก่อ อ่อนกันกะก่อก็มูชีชัยทัดจิติทัดชัยเอาเอาหมวกเอาหมักทั้งมาปักจักจ่าจตุ้งปักอะไรอ่อนกันไห่กองไห่มองกะไอกาเลเปติทัดก็มูชัยนั่นน่ะก็ในมาเอออลองพระเป็นเจ้าเจ้าสุวรรณะเออเจ้าสุวรรณกุมารามันก็ภาวนาสุตองเออข้าได้เป็นเจ้าพระราชหนึ่งมาช็อตผีช็อตก้นในกำขาเนี่ยนะจานเปิ้นหูเปิ้นรักเปิ้นท้องจันเออข้าก็ขย้อนเป็นอูสุตองเป็นอูเจ้าพระราชสุตองเป็นแม่พระราชสุตองเป็นพี่น้องสุตองเป็นปีกซ้ายขวามือสุตองเป็นลาหันตาจับจอมห้อไปขาเนี่ยนะ เออมันก็ก็สุตองเป็นลูกเป็นหลานเจอใส่เจอใครจอมพระราชเป็นเจ้านั่นน่ะเออก็ในมาก็พี่ไอหลวงมันสมาเจอล่ะเออมาสุตองเป็นเจ้าพระราชไหนก็เออพอมาเป็นเจ้าพระราชมาไหนก็เออก็จะเอาขี้หลูมากว่าสมัยไหนน่ะเออชนชนสันสันย่องแลมันมันมาเกิดเป็นพึ่งนะเพราะแล้วขี้ต้านพระราชเป็นเจ้าขี้พึ่งแน่น่ะออกที่ในมาเนี่ยอันศักดิ์ศรีมันมันมีทำตัวย่นเนี่ยมือเขาอ่านมือเออเป็นเจ้าสั่งเล็กๆอาชักสิบสามสิบสี่อ่ะเขาก็อยู่เวียงเจียงใหม่พวกเนี่ยเขาคู่ไว้เออจะเตะหืมจะเตะหือพอเป็นแปดเท่าเขาแปดปืนนั่นน่ะเออก็ได้มาเนี่ยซ้ำไอ้ก็ปีไอทนสองซ้ำมาเออพอมาเป็นเจ้าพระรามาฮะเดี๋ยวคนคนหลุมากว่าซ้ำมาไหนน่ะเออก็ในอัดแปดมันซ้ำชนชนสันสันจังเลยเกิดตายมาซ้ำในมาเกิดเป็นนกยุงเนี่ยนะเกิดเป็นนกยุงอ่ะพ่อเต๋เป็นศิษย์พระลาเออเต๋ต่างอันนี้ก็จากพระเป็นเจ้าพ่อมีหางนกยุงมาเฮ็ดวีและปัดไปอวีนาพระเป็นเจ้าเนี่ยซ้ำจังเฮ็ดสมาในเนี่ยศาสมาครูบาอาจารย์ไปเกิงเออไปเมืองยนเมืองไตตะปุ่นกระเดวหางนกยุงเนี่ยมาปัดไป วีพระต่อเป็นเจ้าเฮาเนี่ย เออพระต่อเป็นเจ้าเฮาก็เพ่บารมีมากูจัดกูปันโกก็มูไซจะนั่นก้อยก็กูสวยโจในนางดินเมืองป้อสันว่ะกูสวยในเมียตาเนี่ยอันเจ้าสุดต้องเป็นเจ้าพระตั้งเสียงอ่อนกันก็เกิดเนื้อจันผ้าเมืองผีลูกอ่อนเฮ็ดเด่นก้อยก็ยังในกูสวยเนี่ยง่ายๆก็เพราะมีเจตนาศรัทธาแห่งยอม เออเพียงว่าเขาเลยหลุดด้านเงินล้านเงินกดเงินแสนเอออันนั้นเจอเนาะเออไว้นั่นมาเนี่ยเออซ้ำมีไอ้คนหนึ่งมือเขาเจ้าตั้นก็มูไซเนี่ยไม่ชุดต้องเป็นสังหลาเนี่ยเขาเต็มชุดต้องเป็นสังอ่ะไม่ใครเป็นสังปล่อยมันเป็นไม่ใครตายเป็นสังปล่อยมันตายละ ในกองหูหางอ่ะเนี่ยเออตายยาวก็ยาวเนี่ยมันก็สนสนสันสันมังปอกปั่นกับต้มมงอะไรมังปอกเออเหมือนเจ้าเป็นขึงลงเป็นพัดลงเนี่ยน่ะเออปั่นกับตั้งหนึ่งปั่นกับตั้งหนึ่งปั่นกับปั่นกับตั้งไตปั่นกับตั้งเหนือมังปอกมาเคยเย็นเป็นหมาแห้งแล้วไม่เนี่ยเนาะเออปั่นป่าปั่นมานั่นน่ะเออมังปอกปั่นกับต้มมงอะไรมังปอกปั่นกับเป็นสัตว์ดิสันเผื่อแพ้รักทักพระเดชต่อเป็นเจ้ากตมาเขาได้พอเลยมาเป็นเจ้าพระเลยนางเนื้อประหลังห้องเสียงเลยอลองเอาไว้เลยงาเสียงงาคำพระเป็นเจ้าเสียงฮอตาลาเป็นพระต่อเป็นเจ้าในป้อหวานหูเจมหูเออเป็นเพเต็มสางวันกันมาถ่อมตาลาเนี่ยมันก็ย่ำอะไรมาเกิดเป็นสัตว์เออมันก็ย่ำได้มาเกิดเป็นคนถ่อมตาลาอันเจิญเป็นในแก้งกำตาลาเป็นสุดต้องมองมองมีเจอมีพันไว้ก็มังเออก็กันมาเป็นเจ้าอนันตามาเป็นเจ้าอนุรุทธามาเป็นเจ้ามหากัสสปะมาเป็นเจ้าสิมากัสสปะมาเป็นเจ้าเออสิมาอนุรุทธาเจ้าเขาเจ้าเนี่ยอากาศวกะขีณาสวกะเจ้าสารีปุตรจมกลานแน่น่ะเออมันเนี่ยพระเป็นเจ้าก็เลยเป็นเจ้าพระยามันไอ้ก็นั่นฉันเป็นโอ้ยโก้โอ้ยเซพระเป็นเจ้านั่นน่ะมีเมื่อหนึ่งวันหนึ่งพระตกเป็นเจ้าเขาเช่าสตองสตังซุงต่อหมู่เอออยู่ที่เมืองสาวัตถีนั่นอยู่ที่จ้องจิตวนนั่นพระตกเป็นเจ้าเขาตั้งเจ้านันตาเลยออกเมื่อตุ้งซ้อมเปิดกับตุ้งซ้อมเนี่ยไอ้เป็นไอ้โอ้ยโก้โอ้ยเซนว่าต้มชุดต้องเป็นสังนั่นน่ะใครเป็นสังเป็นใครตายเป็นสังมันตายมันมีกรรมปฏิญาณต่อกันนั่นน่ะ มันซ้ำใดก็เกิดเป็นไก่ปู้ชาว่ะเออเกิดเป็นไก่ปู้สาไก่ปู้ขาวลงไอ้แหละมันก็มาผาบไก่แม่นะเออไพ่กิริสารไม่มาไม่สัตวะตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เหมือนกันหมดอะคนยิงก็ไม่คนใจก็ไม่คนละคนจริงนี่สามตัวเป็ดคนเออคนใจนี่เออสามตัวเป็ดคนยิงนี่เจ็ดตัวหันมาในน่ะนำน่ะโลกไพ่กิริสาสัตวะก็ไม่นอนไม่ได้เต็มจังหวะกำพติใครแทงต้อยกะแต่ปันมันไงๆก็ในมันก็โหพระเป็นเจ้ามาตุ้งซ้อมมันก็ผาบไก่แม่มาคลองตำเสเออขาเจ้าพระน่ะมาขับมามาคลองมาตำเสขาพระเป็นเจ้าเนี่ยพระเป็นเจ้ายุ่มต่อหมู่โลก็มีเมียพระเป็นเจ้านาฬิยุ่มจะเหมือนคนเน่าแค่คนแล้วก็ตันที่โคก็โคมตันที่ยุ่มก็ยุ่มเสียนั้นเนาะพระเป็นเจ้ายุ่มต่อหมู่ยเจ้านันตาจังว่าเออล่ะอ๋อดีค่ะหมุนสูงคำพระเป็นเจ้าค่ะหมุนเหนียวพุงตะโคกีจะมีเออลองแต่เปิงยุ่มต่อหมู่เสียสังขาอ๋อเขาเจ้าได้ยุ่มต่อหมู่เสียนกไก่ไก่ผู้สาขาวตัวนี้นี่นี่ไก่ผู้สาขาวตัวนี้นี่เมื่อยามนั้นเมื่อกำผาป้องมันเป็นลายเสียนกำผาพ้นมานั่นห้าเป็นเนื้อก้อกันเออเนี่ยว่ะเออเป็นเนื้อก้อกันนะเมื่อเขาโกกมูไซจำกันนั่นเขาชุดต้องเป็นเจ้าพระเป็นลาหันตาจับจำมันไปมันซ้ำชุดต้องเป็นสางมันซ้ำเกิดเกิดตายตายมังปอกตัวมออะไรมังปอกเป็นก้นเนี่ยเกิดเกิดตายตายมานายอาการไหนมันซ้ำเลยเกิดมาเป็นเออเป็นไก่แน่นะมาผับไก่แม่แล้วมาตำใส่ขาเขาเจ้าพระเนี่ยเออเนี่ยจงเจ้าพระติดชอดอะไรคะสัตวะเนี่ยเจ้าพระเป็นเจ้าเออมังโตชอดอะไรมังโตชอดอ๋อป้อมมีกรรมปฏิญาณปันกันมีเจ้ามีพันนี่ปันกุศลปรมีจำจำปามมีสัทธาจากาศีลาเออสัทธาศีลาจากามีพวกจ่าสุดกองเจ็ดปาอยู่ในเจอมันสมีกรรมปฏิญาณต่อกันในแต่มันเป็นสังเป็นคนเป็นผีเป็นสัตวะก็จังชอดอะไร นะเออเจ้านันตาเออต่อเออจ้างนาลากิริเมาเราพระเป็นเจ้าก็ยังชอดอะไรวะจ้างปาริระยะกาก็ชอดอะไรวะอ่องกุดิ่งมาให้กับเออให้ก็คือให้แถมคนเลยเกาปากไปเกาชิบเกาก็พระเป็นเจ้าก็ยังชอดอะไรจำปู่มังแก้วก็พระเป็นเจ้าชอดอะไรอันนี้ชอดได้ฮะอ้อมไร เพราะมันตายเป็นไก่ซ้ำเดี๋ยวเป็นอังคารอ๋อเพราะมันตายเป็นจัดเป็นไก่ยาวซ้ำเออเพราะมันข้อเป๋เลยหาปากจานได้ซ้ำกับต้มมองอะไรแทงปั่นกว่าปั่นมาจะได้ชุดไม้บอกเอออันนี้สังสารวัฏฏะเนี่ยก็เปิดวิหินเจ้าเช่นเดียวในก้อยอ่ะปฏิวัติแต่เนาะหุบจูมันมีติเจ้าเช่นเดียวกับต้องมองอะไรก็ปาติเจ้ากับเป็นเผ็ดเป็นผีก็ปาติเจ้ากับเป็นเป็ดเป็นไก่เออมีติเจ้ามันก็ตัวยังเป็นก้นเจ้าเป็นสัตว์ติสารก็มีตัวเป็นก้นเจ้าเป็นปิกตาก็มีตัวเป็นก้นเจ้าเป็นผีเป็นสางเป็นอริยาก็มีอืมฉะนั้นเขาเลยลัดเลยฮอบยอดเทศนาฉะนั้นในก็ซิมสองไว้ในหมู่เออเจ้า เงอกูก็กูคนกูคนกูนางเนาะถ้ามีเสือกปืนกองมูชายแทงไว้เมื่อป่นมานั่น ยังมีมุกโซคนหนึ่งเนี่ยเออมุกโซคนหนึ่งไม่ให้กันบาปตัวจะเลิกกันเบิกอากุสมกองมูนั่นเออแหมกินกังกินพันเป็ดเออไก่ในเถินสัตว์ตัวเถินตัวเล็กตัวใหญ่มันแหมกินอ่ะกำไรมาเนี่ยเออซ้ำมีเมื่อหนึ่งวันหนึ่งซ้ำแมนเข้าจ้างจัดนั่นปีใหม่นั่นเนี่ยที่หิมจองเจ้าเอ่อล้านตามมาเทเจ้าป้าหนึ่งนั่นแต่มันจะว่าเออที่จ้องเอาไหนเออมันเป็นอุกลุกอาลักในตะกะมุกโชอินว่าพอมันมีเจตนาในก็เมื่อเอาก็มูใช้มาจำเจอจับเจอเป็นเจอจ้อจิกจ้ออันเมื่อติดตายนั่นน่ะมันจับจะจับเลยกู้สวนตั้งแล้วนักก่อนนั่นติลงอันตั้งอ่ะดีกว่าย่านั่นตั้งอ่ะนะเออก็ได้เออมันซ้ำตายเออในก็เออมันก็เลยหลุในตั้นก็มูใช้เอละคือไหวสามว่านั่นน่ะตั้นปัญจลานตามมาเถในเยาเนี่ยเมื่อมันติดตายมันมันในเหตุการอากุศลทั้งเสียงจำจำแป้นในซ้ำจะติดกุศลมันในตั้นก็มูใช้นั่นวันไหนคือมันตายกว่าในกับเพียวที่ศาลาหลงเกาห้องในก็คุณผีนั่งเพียนไม้เส้นจลางอ๋อคิงไหนไม่อากุศลมันนำหนักเป็นคนมุกโซเออเป็นคนหมึกตัวเจริญหลวงก้อยกาเมื่อมันอ่อนตั้งมันได้ตายเจ็ดวันนั่นมันซ้ำในหลูก็มูใช้ไปหลูไว้เออว่าสามว่ากติลานตามมาเทเลยเมื่อมันได้ตายซ้ำเอานั่นอายุมันจะเจ็บเจ้าจ้อยแต่นั่นเนี่ยมันซ้ำได้เลยกะขามจ้าจำจ้าเมืองผีเลยเจ็ดวันมันก็ต้องมองอะไรเพียงเออแต่ห้าเฮงปีเออเออเจ็ดเฮงปีหรือมัวเออกะต้องมองอะไรนั่นเออในมัติกาตั้งลานตั้งลานเนี่ยมันก็ว่าอ๋อก็ในเมื่อขามกุศลในเจ็ดวันก้อยเขากะตั้งกุศลขามหน้าบุญในกำกว่านะเนี่ยว่ะเออมันก้อยกะต้องมองอะไรเนี่ยเผื่อไว้นั่นมาเนี่ยมันซ้ำกันได้กะ เออเกิดเมื่อผีในเจ็ดวันมามันซ้ำได้กับไว้ทัจุลามานี่เลยเพปรมีลูตานมาเนี่ยก็เออเป็นว่าผลล้มหลงสมาปัดเม็ดหินเม็ดทรายมันไหนในโลกเออนักเออกล่อมไรกาไม่เห็นเม็ดทรายกุศลนะบุญมันเฮ็ดไว้เนี่ยก็มันซ้ำแถวเจ็ดวันมากล่อมไรตายลงมาซ้ำเพปรมีไว้แทงกุศลซ้ำกำถอกมันแทงซ้ำไรอยู่เหนือจันผ้าเนี่ยไรเป็นเหงปีพ้นก่อนกุศลนะบุญมันส่วนสันเออส่วนส่วนสันสันเกิดตายมาไว้รุ่นมาเนี่ยมันก็ซ้ำได้ถึงดีหนึ่งเก่าอันนี้ก็ใครเคยศักดิ์ศรีมันมีไว้ตีในตีหนึ่งแล้วซ้ำมีนายขาวก็หนึ่งเนี่ยนายขาวโยกี่ก็หนึ่งซ้ำแก้งกำสินธรรมะเต็มเด็กอ่ะเออก็ได้มาเนี่ยมีเมื่อหนึ่งวันหนึ่งน่ะมาซ้ำกับโนดพาที่น้ำห้องน้ำที่หนึ่งอ่ะโนดพาขาวมันเนี่ยน่ะ เผื่อกันรถผ้าขาวซ้ำกับยาเสร็จแม่งกุงตัวนึงตายเนี่ยเออมันซ้ำเจอเศร้าเจอมองเจอเออแหนงเจอกูกูเจ้าเจ้าแหนงเจอมันอ๋อบับมือเขาได้เฮ็ดนิดหนึ่งอ่ะมันนดเสร็จกุ้งตัวไหนตายเจอก็จมมวนยาวเนี่ยคือมันได้ตายมาเจอมันเศร้าเศร้ามองมองมาเนี่ยก็มันได้ตายกว่าเนี่ยก็เออซ้ำกับพระติสาราที่เป็นเต็บสินตลานั่น เออเดี๋ยวแน่เจ้าเลสกูสู่กองมูมันหนำหนาก้อยกระบับมึกเจ้าเขาได้ได้นดกุ้งตัวหนึ่งตายในเจตนาในจะซ้ำจับเสือซ้ำแต้นเป็นเจ้าไหนเสียแล้วเจ้าซ้ำเดเลยขามจ้าจำจ้ามองอะไรเนี่ยแต่เจ็ดวันซ้ำเดเลยถึงเมืองผีเนี่ยแต่อะไรเออแต่เฮงเปียว่าจะไหนอ่ะถึงเมื่อตั้งลานตั้งหลาเนี่ยอ๋อเพราะนั้นเมื่อขามอักกุศลเห็นตั้งเจ็ดวันมันพ้นบาปพ้นตัวเดียวเมื่อตั้งดีกว่าเนี่ยเออก็ได้เผื่อนั่นมาก็กระตุ้งมองอะไรน่ะได้เจ็ดวันเผื่อเจ็ดวันก็พ้นอ่ะเจ้านี้เก่ากระตุ้งลูกนี้เก่าโลเก่าก็มาย้อนนี้มันก็มาย้อนนี้ก็ได้ก็พ้นอ่ะนะนายขาวนั่นก็ขึ้นได้อยู่แทงไหลเฮงปีหมูมันอ่ะย่ำพ้นมองอะไรไว้นั่นมาจะได้เกิดเป็นดีเนี่ยอันนี้ศักดิ์ศรีมีไว้ว่านำก็เป็นนำกว่าเนาะอันน่ะพ่อแม่สัตว์เก่าเขา อันนี้ก็เมตตากรุณาปันกันในหนึ่งก็แค่ตัวซิมสองไว้มาในไว้ในมโหจาหังผามันกูก็คนกูคุณกูนั่งในตกตะวันตาเมื่อนาได้เหตุการณ์ตั้งดีกองมุโกโสกุจนวันคำเอออย่าไปลืมห่างลืมโตอย่าไปโค้งเงินเงยเงยอยู่จ่อจอมลูกจอมเมเออหัวจักเพนี่มาขอบไข่ฮวันเอออ่อนกันจังกำตาลายุบหนักตาลาสองป้าขันธาห้าเปิงอายตนะภายในอายตนะภายนอกเนี่ยมันเป็นมันรู้อยู่กูเมื่อกูยามมันเป็นสังขารตาลามันใครตายมือแล้วก็ปันมันตายมันเฮ้าโอ้เบิ่งไรมันเนาะเนี่ยเป็นคำสั่งคำสอนพระราต่อเป็นเจ้าก็ได้เออเฮาก็ย้อนซิมตาลาไว้กันได้ยาวเดี๋ยวเยาปฏิยัตินำเมตตาปเนติวาลังกาเออตาลาเมตตาปัตตอนอ่อนอีหนึ่งเส ขันธาเปิงกำเก่านั่นก็มันหมอกำใหม่เนาะจะวนจมก็เออตาลาก็กล้ามาจอดวันจนเมืองพวกให้เชียงเนาะน่ะนายเออเชียงเต็มเชียงก็ตาลาเต้ตั้งหูมันเชียงอ่ะจะวนจมแน่อืมก็นับตัวลาดกว่าง้อกันจะไหนเนาะ ปอไข่ไหลตักเดือดไม่เต็มโตอ่ำไข่ไหลอ่ำจังไม่ใจสังว่าเมื่อนาถังเตียก้าซ้ำตุกข้าจำเท่าจำตายกาติ๊กติ๊กยอนอกันในว่าจำเอาเนาะอานิจจา
ในซา
อ่ำมันอ่ำแม่
มานะเม
อ่ำแต่เปิงสังลาลา
เรื่องสังลาลา
ตุกข้าขันเจอสังแล
ทุกข้าขันใจสังเล
เงียนแซ่ตัวเฮาตัวฮา
เย็นเซตัวเอาตัว
จุวันมาเหมาถาด
วันว่าหมด
อนัตตา
อนัตตา
อ่ำจำหนังนาโลโตเก่า
อัมสานาโลโตกา
โอเปิงไลมันยา
ผู้เลมันยา
มันเป็นสะพอตะลาก็ยาว
มันเป็นสปอตลากุยา
ตุกข้าในเป็นเผอ
ทุกข้าในเป็นป่า
ก็เปอว่า
ปะปูวา
เจ้าเก่าใน
ใส่เก่าได้
มันเงอน้ำหนา
มันเงินนำนา
เกิดเกิดตายตาย
เกิดเกิดใจได้
มาเย่าน้ำหนา
มาเย้านำนา
สัจจะสีป้า
สัจจาสีบ้า
อ่ำแรงหัน
ทำแรงหัน
ปอเฮาแก่งเฮากำ
พอเอาจ้างเอาขาม
จำกำเจ้าพลา
มันสักลา
เตได้หอบยาหันเจอ
ในอมยานซา
เฮาแรงหันยุบแลนาม
และอันสุเลนา
อ่ำได้ขำตุกเขียงเย้า
ในขามลูกเขียนยาว
ยุบแลนาม
สุเลนา
ปอเป็นโล
พอเป็นลูก
อ่ำโหถังมันกึมอนัตตาปองโปก
อมูทางมันขึ้น อนัตตากองปู
ยุบแลนำกั้งเก่า
เป็นนางข้างเขา
ก็เตะตายมา
โอดีได้มา
ห้องหาปอหาแม่
ต้องหาปอหาเม
ปอเหลืองแผ่มีน้ำ
เพื่อนเพมีนะ
ไว้ซ้ำลืมเส
ซ้ำลุงสี
จัดจัดยาวปานปาน
จัดยาวปานปาน
เกิดมาปานขำเว้นขำโวด
เกิดมาการขับเว้นขำโวด
สมปานเสิงขันธา
ปานเสียงขันธา
ตายยาวแปดกังไปเอวสร้างแข้ง
ตายยาวจะไปข้างแข้ง
หมดปวกลาบแมงกิน
หมดปวกลาบแมงกิน
เจิมเป็นลิ้นกว่าเซ็ง
เจิมเป็นลิ้นกว่าเซ็ง
อย่ายาวเท่าหลังความ
อย่ายาวเท่าหลังความ
คนตายจอมหมอบไข่
ตายจอมหมอบไข่
เบิ่งในใส่ซอง
สองซอง
คนตั้งกลางโต
ตั้งกลางโต
ยินโกสร้างแล
ยินโกสร้างแล
ตื่นตกใจหย่องยาน
ตื่นใจหย่องยาน
ยินอิ่มยินจาน
ยินอิ่มยินจาน
ตัวเนื้อตัวเลิศ
ตัวเนื้อตัวเลิศ
ตัวลูกตัวเล่า
ตัวเล่า
ตัวตูตัวเน่า
ตัวตูตัวเน่า
ตัวเขาหนีบกีบ
ตัวเขาหนีบกีบ
ตัวเป่าตัวลีบ
ตัวเป่าตัวลีบ
ตัวพางเอาในตา
ตัวพางเอาในตา
นิพพานะปิสโย
นิพพานะปิสโย
โห ตุ
โหตุ
ติยาดน้ำเมตตาภาษา อาตุปมายาสเปสังสตานังสุขากามาตังปัสสิตากามาโตเมตังสัพพสัตเตสุภาวะเยสุขิภาวยานิโตโกอังนิจังอังมิยาอิตาจาเมสุขิโอนโตมาตตาจัตถเวลิโนอิมัมมิกามะเกตามิสตาโอนตุสุขีสตาตาโตปาลัญจาลัญเจสุจักกวาเล สุจันโตโนสามันตาจักกวาเลสุสตานันเตสุปานิโนสุขิโนปุคลาภูตาตาภาวกตาสิยงตาตาอิติปุมาเจวะอาริยานานิยาปิจา เทวานาลาปยาทตาสติสาสุจติเมตานุสติภาวนานาหิเวเลนะเวลานิสัมมติทากุตาจานังอเวเรนะจาสมันติเอสาธัมโมสานันตาโนโยจัปปุเปปมาจิตวปัสสโสนะปมาจติ โสมังโลกังปะปะเสติอาภามุโตวจันติมาภิวาตนาสิริสานิจังอุทาปจายโนจตารโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลังมโนปุปังคัมมาธัมมามโนเสตามโนมายามันนะสจิปัสสเนนะปัสสติวากาโลติวาตาตุนังสุขมันเนติสยวานุปายินิอโลกยาปลมาลาปสันตุติปลมังทานังมิสาสะปลมายาตินิปานังปลมังสุขังนางอันพ่อแม่สัตกะตั้งเสียงตั้งหลงตั้งหลายในมาหลูมาต้านในมาเพปรมีเมื่อในวันในในก่อนในตกกะวันตาเมื่อนาฮิลิลีเซออนตอนสีก่อนในมักมุนตุนเต้าที่อยู่ดีกินวันดอดเพลอหลันก็เห็นซ้ำสานาเพกลางหลันกลางตั้งเจ็บอย่าไล่ตั้งขยะมีเมียวอันนำดีเซนเปิงเมืองเมืองความเมียวดีเซนเปิงแมงกะลามีมาปนอสัตกะในตกกะวันตาเมื่อนาได้กินเหลืองตาเหลืองทับตาหน้าศิลากะวันตาเมื่อนาได้มีปิญญาตาละซา ลักแหลมแซมกาลิโหรันตลาเจตละมันปิฎกะตงปุ่งสามกองสุตตังวินยาภิธรรมามังกลาตลาสามสิบแปดปฏิปกยาตลาสามสิบเจ็ดในไรป่องแจ้งแรงเจอหังผามันกูโก้กูคนกูคนกูนางกระจุกบารมีสังคีไปเจ้ตึกชนชนสันสันจังแลเกิดเกิดตายตายในโลกาสามปางในก็เกิดมาเป็นคนเลยเป็นคนดีเกิดมาเป็นผีเลยเป็นผีทอดผีแม่ตีแมวทางซาเลยอยู่เลยอายุวันนาสุขภลาปฏิภานาโจกิงาปาปิวะเปจุงกุเจ้ากุเมียวกุสัมกุเพิงอะไรเพปรมีสามสิบปามีตานาปรมีศีลาปรมีเนคขมาปรมีปิญญาปรมีวิริยะปรมีขันติปรมีสัจจะปรมีอาติฐานะปรมีเมตตาปรมีโอเปกขาปรมีสามสิบโจเก ตั้งมีปิยานตั้งผ่านเลปาเลกังไก่ไก่เมื่อไข่ประตูละซ้อมมันน้อยเสเจนปังกระโจปรมีวาสัตกาไปเพ่จุงทนเคยมนจอมตาหน้าศีลาจากาปิญญาวิริยะอิริวาตาปะจังเจนเขาจังไงมากันคมว่าปรมีวาสัตกาเปว่าจุงทนยาวเลยมนจอมคนเน็ตเจ็ดตันเขาว่าจาจากาเลยจับจอมมอมไปเฮอลงกงมังสร้างพอต่อตัดละเนอจอมโหนิปานในฮอดมังยันพยานามันตีติ่งเวงแสงเวงคำสนมาคาคำดีกาเตียนกูก็กูคนกูขนกูนางกูเจ้ากูป้าตะกาอาเมียบริษัททั้งสิ่งสิกำเนิดตาโน
สาธุสาธุสาธุ
นั่งภาวนาเออมอกสามเสียมนิดหนึ่งไว้เป็นเจ้าเป็นพันนี่ปั่นเขาต่างที่กองมูคำเมาในเออภาวนาให้หนึ่งอามพันเต
บันดี
พุทธานุสติ
พุทธานุสต
อานาปานานุสติ
ิ อานาปานานุสติ
กัมมฐานัง
กัมมฐานัง
ยาสามิ
ยาสามิ
อธิธามิ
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 สัมมาสัมพุทโธ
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 พุทโธ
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 พุทโธ